การ ที่2นะครับในเรื่องของการ ลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้านะครับ โครงการนี้เปิดตัวขึ้นตั้งแต่ปี 2558 นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับไม่ได้มีการเพิ่มเติมหรือไม่ได้มีการดำเนินการกับ รายชื่อหรือผู้มีสิทธิ์ซื้อจองเลยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่จะให้มีการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับย้ำนะครับลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับโดยผู้ที่อยู่ในระบบเดิมก็สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนได้ รวมทั้งผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ผู้ที่เคยถูกยึดโควต้าอะไรแล้วแต่ นะครับซึ่งตอนนี้ผมทราบว่ามีไปร้องที่ทำเนียบอยู่ไปปีนต้นมะขามอยู่นะครับขอคืน5เล่มนะครับท่านมาลงทะเบียนได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป นะครับ1 มกราคมถึง 31 มกราคมเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาลงทะเบียนได้นะครับ เงื่อนไขในการลงทะเบียนนะครับท่านจะต้องเป็นบุคคลที่ขายสลากจริงๆคำว่าขายสลากจริงๆนั้นหมายถึงว่าท่านจะต้องรับสลากจากเราไปแล้วไปขายตรงให้กับผู้บริโภคเท่านั้น ไม่ใช่ไปขายส่งขายต่อขายช่วง นะครับ ตรงนี้นะครับท่านเข้ามานะครับเพราะนั้นในเงื่อนไขเนี่ย10 ข้อนะครับหลักๆนะครับเรายืนหลักว่าผู้ที่จะขายสลากได้จะต้องเป็นผู้ที่มีระยะเวลาในการขาย เพราะฉะนั้น มนุษย์เงินเดือนในฝั่งข้าราชการ ในฝั่งเอกชน นะครับที่มีเงินเดือนประจำนะครับ จะเป็นเงื่อนไขที่ต้องห้ามในการเข้ามาสมัคร ในครั้งนี้ นะครับเพราะถือว่าท่านเนี่ย มีเงินเดือนมีงานประจำท่านไม่สามารถมีเวลาไปเดินขายสลากได้ท่านรับสลากไปท่านก็ต้องไปขายส่งนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะสงวนสิทธิ์สงวนที่ให้กับผู้ที่ขายสลากจริงๆเท่านั้นเข้ามาในระบบนี้นะครับ 200,000 รายนะครับเริ่มเลยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเข้ามานะครับ เราจะคัดกรองเช่นกันครับถ้ามีจำนวนมากนะครับเกิน 200,000 รายนะครับ เราก็จะกำหนดสัดส่วนเหมือนเดิมนะครับใช้ในลักษณะผู้สมัครจำนวนพื้นที่จำนวนประชากรนะครับเพื่อที่จะกำหนดสัดส่วนแล้วก็มาแรนดอม กำหนดสัดส่วนโควต้าตามจังหวัดก่อน นะครับเสร็จแล้วก็ มาแรนดอม การแรนดอมนั้นนะครับเราจะมีคณะกรรมการแรนดอมอย่างโปร่งใสมีผู้แทนสื่อมวลชน นะครับมีผู้แทนจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทย นะครับกระทรวงพม.นะครับรวมทั้งอาจจะเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้มีความโปร่งใสมากที่สุดนะครับ ใช้เวลานะครับคัดสรร หลังจากนั้นก็จะประกาศรายชื่อนะครับยืนยันตัวตนนะครับ ภายในเดือนมีนาคม และสามารถทำรายการได้ตั้งแต่ งวดวันที่ 2 พฤษภาคมเป็นต้นไป นะครับ 2 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับซึ่ง ผู้ที่อยู่ก่อนหน้านี้ผู้ที่อยู่ในบัญชีเก่าสามารถทำรายการได้นะครับงวดสุดท้ายคือวันที่16 เมษายนนะครับคือบัญชีเก่า 150,000 รายเดิมนะครับถึงแค่16 เมษายนหลังจากนั้น2 พฤษภาก็จะเป็นบัญชีใหม่ 200,000 ราย นะครับ ระหว่างที่ดำเนินการซื้อจองได้ 200,000 รายใหม่ตั้งแต่2งวด2 พฤษภาไปเนี่ย3 เดือน เราให้ 200,000 รายเนี่ยยืนยันตัวตน กลับอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อป้องกันนอมินี ป้องกันการขนคนเข้ามา ป้องกันพ่อค้าคนกลาง ป้องกันนายทุนที่จะขนคนเข้ามานะครับเราให้มีการยืนยัน นะครับเป็นตัวรายตัวบุคคลภายใน3 เดือนนี้ด้วย นะครับหลังจากครบ3 เดือนปุ๊บถ้ายังไม่มีการยืนยันตัวบุคคลที่ถูกต้องก็จะถูกตัดบัญชีออกไปนะครับก็อาจจะไม่ถึง 200,000 รายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น โครงการนี้นะครับอยากจะฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ ผู้ขายจริง ทุกท่านนะครับ ช่วยกันนะครับคนที่ไม่ได้ขายจริงนะครับตั้งใจจะขายส่งตั้งใจจะซื้อมาขายไป อย่าได้เข้ามานะครับ สงวนสิทธิ์นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ทำอาชีพขายสลากโดยตรงที่เดินขายก็ดีปั่นจักรยานขายก็ดี ตั้งแผงขายก็ดีให้เขาเหล่านั้นได้เข้ามานะครับ ขอให้สังคมนะครับช่วยกันนะครับอันนี้คือโครงการที่เรามีความตั้งใจจริงนะครับในเรื่องของสลาก 80 นะครับ